ป๊าด เห็ด อันนี้เห็ดละโงกบ่จ๊ะ
เห็ดละโงก
โอ้ อันนี้ละโงกแดงบ่
ครับ
อันนี้ละโงกขาว
ครับ
อันนี้แม่นเห็ดหยังซั่นจ้ะนี่
นี่เห็ดผึ้งหวาน
เห็ดเผิ้งหวาน
เห็ดผึ้งเฒ่าอะ
อ๋อ ถุงเท่าไหร่นะจ๊ะ
แม่นี้มันมีถุงละ 100 ครับ
อ๋อ
แล้วก็ 200 แล้วก็มีเป็นโล โล 500
เห็ดแบบนี้ไอ้ขายถุงเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
โล 500 ครับ
อ๋อ อันนั้นเห็ดขม ไม่มีเห็ดปวกเนาะ
ไม่มีครับ
เห็ดโคนนะ
เห็ดโคนยังไม่ออก
อ๋อ
อันนี้เห็ดอะไร
อันนี้เห็ดไอ้นั่น เห็ดไอ้
เห็ดละโงกครับ
เห็ดละโงกแดง เห็ดละโงกขาว มันก็อร่อยคนละแบบอะเนาะ
ใช่ครับ ส่วนมากเขาจะซื้อไปแล้วก็แกงรวมกัน
แกงรวมกัน เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนู้นก่อนนะ ขอถ่ายรูปฝั่งนู้นก่อน อันนั้นคืออะไรอะคะ อันนี้คือหอยนา
จ้ะ นี่ระวังมด เพราะว่าดึงไอ้กระมังออกเมื่อกี้นี่มันนั่น มดไฟมันสุก
โทษนะคะ <laughs> ก็ถ่ายรูปหน่อย
เห็ดละโงกค่ะ นี่เห็ดหวาน ถ่ายได้เลย เก็บใหม่ๆ
ไอ้นี่คือเห็ดอะไรอะคะ เหลืองๆ
หำพระ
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 อ้าย เห็ดหำพระว่าซั่น โอ้ย
อันใหญ่หำเจ้าอาวาส
โอ้ย มีหำเจ้าอาวาสอีก
เอาอันน้อยก็หำเณรเอง ฮะ เข้าใจไหมนี่
เออ
อันนิดนึงนี่ หำเด็กน้อย คือหำ
หำเณรน้อยเหรอ
หำน้อยๆ เอาค่ะ แบบไหนคะพี่ เอาหำไหนคะ หำ
อันนั้นบานแล้ว
อันนี้บานเขาจะสั่งเอาไปทำเชื้อพี่
อ๋อ ทำเชื้อเห็ด
จ้ะ
อ๋อ เอาไปมาเห็ด
แบบไหนคะ
เดี๋ยวนะ ดูก่อน ไอ้แล้วส้มโอขายยังไงส้มโอ
ส้มโอลูกใหญ่สามลูก 100 เลยจ้ะ นี่ค่ะ
เปรี้ยวหรือว่าไอ้หวาน
หวานจ้ะ
หวานเหรอ ไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
เพราะว่ามันแก่แล้ว อย่างนี้ลูกละ 20
ไม่ อยากกินเปรี้ยวที่ถามเนี่ย อยากกินเปรี้ยว ไม่ได้อยากกินหวาน จะเอาไปตำนะ ตำส้มโออร่อยดิ แม่ค้าก็หาว่าเนาะ เห็ดหำพระว่าซั่นพี่น้อง
เอาไปก้อย เอาไปแกงจ้ะ
ส้มโอสามลูก 100
จ้ะ ลูกใหญ่ๆ เลยค่ะ
อ่ะ เอาส้มโอ เอาส้มโอ อยากกินส้มโอ อันนี้กอยเนาะ
จ้ะ กอยโลละ 50 บาท
โอ้ ทำกินไม่เป็นดอก เอาส้มโอ เอา ส้มโอ
แกงผสมเห็ดผึ้งหวานไหม
ส้มโอ ส้มโอ ลูกใหญ่ๆ
ถ้าผสมน่าจะอร่อย เนี่ย ทำบอกเนี่ย เกือบหมดแล้วนะ ทีนี้เห็ดมันได้หลาย เราเลยทำเห็ดเลยไม่มีเวลาเลย
จ้า
ที่บ้านพี่แกงผสมกับเห็ดละโงก ไอ้กาเห็ดผึ้ง